เจมีไนน์หอบเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดโฟร์ทพร้อม สามสิบ Lucky Fan ใน COLLY Exclusive Party วาดฝันวันเจมโฟร์ทได้ฟินกันทั่วหน้านอกจากจะผิวใสผิวมีออร่ากันทั่วหน้าแล้ว สามสิบ Lucky Fan ยังมีโอกาสได้ร่วม COLLY Exclusive Party วาดฝันวันเจมโฟร์ทภายใต้แบรนด์ COLLY Collagen เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กับบรรยากาศสุดชิลริมแม่น้ำเจ้าพระยาวังหลังณซอโปเดลอาร์ตมีโอกาสกระทบไหล่แบบใกล้ชิด สอง ศิลปินสุดฮอตพรีเซนเตอร์ product collyglutacplus เจมีไนน์นรวิทย์และโฟร์ทณัฐวัฒน์ที่งานนี้มาร่วมภารกิจ Exclusive วาดภาพ canvas ในธีม Colly Beauty Interwoven Dream ค่ะ นอกจากนั้นในงานค่ะยังมีการจับฉลากให้กับผู้โชคดีสองท่าน ขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับทั้งสองหนุ่ม และมี fan talk แบบเป็นกันเองอย่างสนุกสนาน พร้อมกับสุ่มจับรางวัลพิเศษหนึ่งรางวัล ที่ได้รับภาพวาดของเจมีไนน์โฟร์ทกลับบ้าน รางวัลยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ยังมีรางวัลพิเศษจากสองหนุ่มอีกสี่รางวัล ให้ผู้โชคดีรับของขวัญสุดพิเศษไปด้วย และเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ เจมีไนน์หอบเค้กสุดน่ารักเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับโฟร์ทก่อนจะปิดท้ายกิจกรรมด้วยการเชิญ สามสิบ Lucky Fan ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็จัดกิจกรรม อาขอบคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จัดกิจกรรมนี้เพราะว่าเรามีความฝันนะครับ อ่าก็เชื่อว่าลูกค้าของเราก็มีความฝันเหมือนกันนะครับ เราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ c o l l y Exclusive Party นะครับวาดฝันวันเจมโฟร์นะครับที่พี่ๆนักข่าวมากันวันนี้ครับนะ นะครับ
พอได้
วันนี้กิจกรรม ที่ที่ที่วางไว้นะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่น้องๆจะ ร้องเพลงนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเซอร์ไพรส์ให้กับกลุ่มลูกค้านะครับที่ได้ อ่าที่มีความมีโชคดีวันนี้นะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับผม
ยังเจมส์โฟร์ทเตรียมตัวยังไงคะได้เจอแฟนๆใกล้ชิดขนาดนี้
ครับก็เตรียมวาดรูปมาจากบ้านแล้วครับ เตรียม ผมคิดว่าผมอยากวาดหมูเด้งวาดอะไรแต่
หมูเด้ง
มีมีแอบคนแอบเห็นเมื่อกี้มีคนวาดหมูเด้งด้วยน่ารักดีครับ ก็เป็นการดีนะครับที่จะได้มาทำกิจกรรมสนุกๆกับแฟนคลับนะครับ
เป็นการดี
วิวก็สวยเหมือนกันเป็นแบบวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ชอบไหม
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับชอบครับ
อ่ะพี่เจมส์เตรียมตัวยังไง
<laughs> ครับผมเอ่อก็ผมก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วแหละก็ พอได้มาวาดแบบริมแม่น้ำอย่างนี้ด้วยแล้วก็พอได้มาเอ่อทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆด้วยก็ใกล้ชิดครับแล้วก็เอ่อมีอะไรสนุกสนุกรออยู่แน่นอนครับอืม
หลายคนอยากรู้ว่า
อืม
เอ๊ะทำไมถึงเลือกน้องสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
ง่ายๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่าปีนี้เราโชคดี ต้องบอกว่าเราโชคดีที่ได้น้องสองคนมา เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง นะเป็นคนตัวอย่างเลยนะครับเออเป็นไงอวยอวยยศเลยนะครับ
ล่ะ ล่ะ
ยังไงครับ
อวยตัวใหญ่เลย คือเป็นตัวอย่างนะครับที่ยังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงาน
ครับผม
รูปร่างหน้าตาดีอ่า หล่อเหลา อ่ารูปงามนะครับ
รูปงาม
ซึ่งน่าจะเขาเรียกว่าสามารถส่งต่อ message ให้กับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยได้นะครับ ให้ให้ให้เขารู้สึกว่าสินค้าเนี่ย ทาแล้วก็จะหน้าตาดีเหมือนเจมโฟร์ผิวพรรณดีนะครับนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆนะครับ
Feedback หลังจากมีน้องๆมาเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราวางเป้าว่าสินค้าตัวที่น้องถือนะครับ
ค่ะ
จะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อไหมครับตอนนี้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่า
ว้าวเก่งมากทุกคน
<laughs>
แสดงว่าก็มีโอกาสต่อต่อน้องไปเรื่อยๆ สัญญาต่อไปเรื่อย
แน่นอนครับ แน่นอน เพราะว่า
ว้าว
<laughs> ยังไม่ทันพูดเลย <laughs> นะครับ
โอ้ยน่ารักมาก
อ่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับว่าอยากจะ เพิ่มลายสินค้านะครับที่จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะเพราะจริงๆเราอ่ะถ้าทำสินค้าแล้วต้องดีนะครับดียังไงนะครับหนึ่งเลยคือคุณภาพดีนะครับสองคือต้องราคาดีอ่าสามคือต้องปลอดภัย นะครับผมถ้าไม่ดีสามอย่างนี้เราไม่ทำ นะครับผมโปรเจกต์ใหม่ก็คือต้องมีสามอย่างนี้แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าทุกคนอ่ะใช้อยู่แล้วแต่แค่ เราเนี่ย เติมเต็มให้กับพี่ๆแล้วก็ประชาชนทุกท่านในประเทศไทยได้ทดลองใช้ ไม่แน่อาจจะมีสองท่านนี้แน่
หรือว่าสิ่งจำเป็นไม่ได้มีแค่สามแต่ต้องมีสี่อ่ะเนี่ย
ใน อ่า <laughs> คุยกับโรงงานไปแล้วครับก็เป็นในกลุ่มของสกินแคร์แล้วก็
ครับ
cosmetic นะครับที่ทางคอลลี่จะทำ
โอ้ยผมชอบ
นะครับผม
ๆลูกลูกค้ามีโอกาสได้เห็นน้องๆแบบขายผลิตภัณฑ์ในรายกงรายการหรือว่าในเอ่อโซเชียลน้องบ้าง
ทำ
ในโซเชียลครับ
ไหมคะเป็นไงคะเพียบเลยไหมคะ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับคือคือต้องบอกว่าเหล่าด้อมนะครับของของน้องๆเนี่ยเหนียวแน่นมากทั้งใน X ด้วยทั้งในโซเชียลต่างๆเนี่ยคือแค่เห็นน้อง ยังไม่เห็นสินค้าเนี่ยก็ เขาเรียกว่ากดตะกร้ากันเรียบร้อยแล้วอ่าแค่เห็นเงาก็พอนะถ้ามีน้องสองคน เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เขินอ่ะอ่ะ
เนี่ยแค่แค่แค่เห็นทรงผมเจมเนี่ยก็เฮ้ยใช่แล้วแหละกดเลย
อ่ะอ่ะแต่ตอนแรกคอลลี่เขาจะมีแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ preview ก่อนเป็นเงาใช่ไหมตอนแรกที่ปล่อยมาใช่ตอนนั้นก็เห็นแบบแฟนๆก็แท็กกันมาในทวิตเตอร์ในนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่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  เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เคลมได้เลยไหมว่าแบบเออดียันเงาเลยหล่อยันเงาเลยแบบ
หล่อยังเงาจริงจริง
อุ้ย
คือลงรูปน้องใน ไอ จี ทีไรโหมาคอมเมนต์แบบ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะครับ
ถ้างั้นลูกค้าต้องซื้อเอาน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์หลักที่แบบทุกตัว
ตัวอื่นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ไม่ต้องแบ่งดูทุกอย่างมันดูโอลงตัว
อ่าลงตัวครับลงตัวคือกว่าจะได้
อุ้ย เอาเท่าไหร่ดีอะ
<laughs> คือง่ายกว่าจะได้น้องนะครับทางทีมในบริษัทเนี่ยก็เลือกมาแบบ สาม สี่ ห้า คนแต่เชื่อไหมครับพี่ๆ ทุกคนในบริษัทเลือกคู่นี้คนเดียวคู่เดียวเลยครับอ่า ไม่ยอมให้คนอื่นขึ้นมาเลยนะฮะ
คู่นี้
คือก็เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับที่น้องก็ตอบตกลงเป็นเขาเรียกว่าเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นอ่าพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัวคอลลี่กูต้าซี
ครับ
เจมโฟร์ได้ยินอย่างนี้เป็นไงคะใจฟูเลย
นะครับ
โอ้ปลื้มปริ่ม
ว่าเรา
กลับบ้านได้แล้ว
กลับมาได้อย่าอย่าอย่าทำงานก่อนทำงานก่อนแต่ว่าดีใจครับดีใจที่ที่เอ่อลูกค้าแบบไว้วางใจให้เราสองคนแบบถือผลิตภัณฑ์ของเขาเพราะว่าผมก็ว่าเขาก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเขาดีอยู่แล้วแหละแล้วก็เราแค่มาเสริมในส่วนส่วนนั้นที่เอ่อจะทำให้ผลิตภัณฑ์แบบอาจจะดูดีขึ้นหรือว่าอาจจะเอ่อทำให้หลายๆคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เฮ้ยโฟร์ทไม่พูดเลยเหรอ
นี่ขนาดทำงานหนักนะผิวยังดีเลยอ่ะ
เหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นแบบวัยรุ่นที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไรนะทำกิจกรรมบ่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากเลยที่คอลลี่มาแบบมาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของผมเองครับแล้วก็นั่นแหละของดีก็อยากบอกต่อครับก็อยาก
นี่
อ่าให้แฟนคลับได้ลองใช้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าคนโปรโมทสินค้าแล้วกันก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
อืม ครับผม
นะครับบอส
ได้ครับเฮ้ยไม่เอาบอสไม่เอาบอสไม่เอาบอส ไม่เอาบอสนะครับพี่พี่ คือคือจริงๆ แม่งไปไม่ถูกเลยอะ บอสอันนี้บอสอะไรบอสบีอย่างเงี้ยเหรอไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะฮะ
แล้วพี่พี่อะไร
อ่า นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยกูต้าในตลาด
ร้อนเลยร้อนเลย
กูต้าในตลาดเออร้อนจริงกูต้าในตลาดมันมีเยอะมากนะครับ
ครับ
เราเนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆที่ทำกูต้าที่เป็นอัดเม็ดนะครับผมแล้วก็ขายให้กับลูกค้านะครับผมซึ่ง กูต้าจริงๆชื่อเหมือนกันแต่คุณภาพไม่เหมือนกัน ข้างในนะครับส่วนผสมเหมือนกัน แต่ คุณภาพก็ไม่เท่ากันนะครับผมคอลลี่ของตัวกูต้าของนี้เราอยู่มาสิบปีแล้วนะครับผมแล้วก็
อ่า
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหลายมรสุมนะครับผมแล้วก็อยู่ใน modern trade ต่างๆด้วยนะครับก็ถ้าเลือกกูต้าทั้งทีต้องคอลลี่กูต้าซีครับ
ว้าว
นะเฮ้ยลืมทำท่าเลยอะ
อุ้ยเก่งนะ
<laughs>
สุดท้ายฝากให้น้องๆฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่บอกครับอ่าคุณภาพดีนะครับ ราคาดีนะครับ แล้วก็จับต้องได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้กันนะครับ Colly Gluta C นะครับ ก็อ่าพวกเราใช้เองนะครับแล้วรู้สึกว่ามันดีก็อยากบอกต่อทุกคนให้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็อ่านอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็
เฮ้ย ดี
รอติดตามนะครับ อย่างวันนี้ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกเหมือนกันครับ ก็รอติดตามกิจกรรมอื่นๆของ Colly นะครับผม
คราวหน้ามีทีเด็ด
มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ทีเด็ด
นี่อ่ะ
ครับผมมีทีเด็ดนะ
ใช่ไหมครับ
อุ้ย spoil แล้ว
ฮะมีทีเด็ดต่อ
อุ้ยดีครับดีครับ
เจอน้องได้อีก
ดีครับดีครับ
เออ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม